สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม My Farm นะครับทุกคนแล้วก็ วันนี้เนาะเราจะมาเก็บผลผลิตนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแปรรูปนะครับ เอ่อตอนนี้เนี่ยผมปลูกข้าวโพดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำป๊อปคอร์นนะครับ แล้วก็แยมสตรอเบอรี่นะครับเพราะว่าใน part ที่แล้วเนี่ย ผมก็ได้ปลูกไร่สตรอเบอรี่ไว้ใช่ไหมครับแล้วก็เรายังไม่ได้ไปแปรรูปนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแปรรูปสินค้ากันดีกว่าเนาะใน part นี้เนี่ย ก็ในการแปรรูปนะครับผลดีของมันก็คือว่าเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับ จากปกติแล้วเนี่ยถ้าเราขายข้าวโพดเลยเนี่ย มันก็จะได้ถูกกว่าที่เราเอาไปทำป๊อปคอร์นนะครับ ถ้าเราไปทำป๊อปคอร์นเนี่ยเงินมันจะได้เยอะขึ้นนะครับทุกคน นี่แหละเป็นสาเหตุที่เราต้องมีเครื่องแปรรูปนะครับ เพิ่มมูลค่าของสินค้านั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็พวกไข่เดี๋ยวผมพาไปทำด้วยเนาะชีสอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าผมได้เก็บไข่เก็บอะไรเก็บนมเก็บอะไรไว้อยู่เนาะ นั่นแหละมันก็จะสามารถไปแปรรูป นะครับทุกคน เดี๋ยวไม่แน่ใจว่า ผึ้งเนี่ยเราสามารถได้หรือเปล่าเพราะว่าในการแปรรูปหนึ่งชิ้นเนี่ยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูดีกว่ามันจะได้เข้าใจเนาะ โอเคเหลืออีกสองแถวนะครับทุกคนเดี๋ยวใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูการทำ ผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราเนาะก็นี่เป็น เครื่องผลิตน้ำผึ้งของเราเนาะอ่ามันสามารถ ทำได้อยู่นะครับก็คือใช้สี่ชิ้นที่ผมบอกว่า ผมไม่อยากอธิบายโดยไม่เห็นภาพนะครับก็คืออยากให้ เห็นภาพแล้วก็อธิบายไปด้วยเนาะ ที่ผมว่ามันคับได้ไหมเนี่ยมันต้องใช้สี่ชิ้นนะครับต่อหนึ่งขวดเนาะอันนี้คือน้ำผึ้งนะครับทุกคน ใส่ขวดโหลนะครับ อ่ารู้สึกว่าน้ำผึ้งผมไม่ค่อยมีไงเนี่ยผมมีแค่หกอันเนาะ มันต้องครบอ่าสี่ทับสี่เนาะถึงจะได้นี่มันสองทับสี่มันก็เลยทำไม่ได้นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้คือเครื่องผลิตไข่นะครับทุกคน อ่ามันจะเป็นเหมือนเอาไข่เนี่ยมาแพ็คเป็น แพ็คๆนะมันจะขายเป็นแพ็คก็ หกฟองต่อแพ็คหนึ่งนะครับเราเอาแบบคูณห้าไปเลยเนาะมันจะได้ไวขึ้นนะครับ แล้ว อ่าแล้วก็ไอ้ตัวนี้คือเครื่องทำชีสนะครับก็คือเอานม ตัวนี้ได้จากนมวัวนะครับทุกคนอ่าผมไม่เยอะด้วยดิแล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือชีสเหมือนกันเนาะ เนี่ยเป็นชีสเหมือนกันแต่ว่าใช้ชีสนมควายนะครับทุกคนอ่า มันจะแตกต่างกันนะ แล้วก็ราคาก็ต่างกันเหมือนกันเนาะ อ่า ตรงนี้มันก็สามารถ มันไม่ได้ห้าไง มันก็เลยต้องทำทีละอันนะครับทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้มันค่อนข้างที่จะเก็บนานอยู่นะครับ อีเวนต์อีกแล้วอ่ะทุกคน ไม่อยากเก็บอ่ะ เพราะว่าตอนนี้บอกเลยนะครับว่า ไข่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อ๋อ ไม่ใช่กดผิด ไก่ทองคำผมเนี่ย มันไม่มีเราแล้วว่า คือมันจุได้แค่นี้อ่ะทุกคน นอกจากว่ามันจะอัปเดตมาใหม่นะ ตอนนี้คือ เล้าผมเต็มอ่ะ เนี่ยขนาดเป็ดเนี่ยผมมีสี่ตัวนะ แต่ผมใส่ได้แค่สองตัวแล้วก็ผึ้งเนี่ยผมใส่แค่ตัวเดียวเอง เออ แล้วก็ไก่ทองคำเนี่ย อืม มีตั้งเก้าเลย แต่ว่า อืม ใช้งานได้แค่สี่ ผมเสียดายมากเลย เพราะไข่ทองคำเนี่ยแพงนะทุกคน สองร้อยห้าสิบเลยนะ ไข่ทองคำเวลาขายอ่ะ ก็คือไม่ต้องมาแปรรูปอ่ะนะ เพราะว่าไข่ทองคำเนี่ยมันไม่สามารถมาแปรรูปอย่างนี้ได้นะ ต้องเป็นไข่ไก่ธรรมดานะครับทุกคนเนาะ มันก็จะแปรรูปได้นะครับ แล้วก็ อืม อันนี้ขอนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำป๊อปคอร์นนะ แล้วก็แยมสตรอเบอรี่นะครับ อ่ะ ไป หมดละ ก็ป๊อปคอร์นเนี่ย เอ่อ มันเพิ่งเก็บมาเนาะ ก็คือข้าวโพด ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแยมนะครับ แยมสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องทำแป้งข้าวเจ้าเนาะ เออ ใช้เป็นการผสม เขาเรียกนะ พายเนาะ อะไรเงี้ยนะ เครื่องอบขนมปังอะนะครับ จากเครื่องนู้นนะครับทุกคน มันก็ มันต้องมาทำตัวนี้ด้วยไง ผมก็เลยว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่ แล้วก็เครื่องมันอัปเกรดไม่ได้ด้วยนะ มันต้องทำทีละอันนะครับทุกคน อืม ถึงเรามีวัตถุดิบเยอะอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนเครื่องพวกนี้นะ เราก็สามารถทำได้แค่ทีละอันนะครับ ภายหนึ่งอันเนี้ย อืม จากปกติเราทำได้ทีละห้าเนี้ย มันก็อบได้ทีละอันเนาะ มันไม่เหมือนพวกเครื่องพวกนี้นะ เครื่องพวกนี้เนี่ย อืม มันได้ทีละห้าเลยนะครับ นอกจากว่าเครื่องไหนถ้าเราไม่อัปเกรดอะนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมอัปเกรดหมดแล้วแหละ ก็คือมันสามารถทำได้ครั้งละห้าเลยนะ ไอ้ตัวนี้ก็ห้าแล้วนะ ตัน แล้วก็นี่ล่ะ เออ อันนี้ เออ เรายังไม่ได้อัปเกรด นี่เรามีการอัปเกรด เดี๋ยวเราอัปเกรดดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้ให้ทุกคนดูด้วยว่าราคาการอัปเกรดเนี่ย เออ มันจะเหมือนกันเลยนะทุกคนก็คือ หมื่นหกพัน นะครับ อืม เดี๋ยวเราอัปเกรดเลยนะ มันก็จะสามารถทำได้ทีละห้ากระป๋องเลยนะ อ่า โดยเราไม่ต้องมาทำทีละกระป๋องนะ มันจะเสียเวลา อันนี้คือผมซื้อให้ทุกคนดูนะ จะบอกว่าไงอ่ะ เรารวยเหรอ ไม่ใช่ ก็คือให้ทุกคนรู้ได้ไงว่า เออ ในการทำ อ่า สินค้ารวดเร็วเนี้ย ก็คือเป็นเคล็ดลับนั่นเอง ก็ผมก็เล่นนานแล้วแหละกว่าจะอืมตันขนาดเนี้ยบอกเลย ก็หลายวันอยู่นะครับ อันนี้หมดละ แล้วก็เออเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปขาย บางคนเนี่ยเขายังไม่รู้เลยไงว่าเออมันขายตรงไหน คนที่เขาเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยอืม ผลผลิตเนี่ย เอาไปขายตรงไหน บางคนไม่รู้นะ บอกเลย อันนี้คืออาจจะ แนะนำไปด้วยเนาะ ก็คือให้คนที่เขาเข้ามาเล่นใหม่ๆเนาะ เออ คนที่เขาเล่นอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าไปขายตรงไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ อ่ะ โอเค ก็เรา อืม ปกติแล้วมันยังไม่มีรถอ่ะนะ รถนี้ก็คือ มันจะมีพื้นที่ขายอยู่อ่ะ อืม ก็คือซื้ออ่ะนะ มันก็เหมือนกับ เหมือนพื้นที่ซื้อรถอ่ะนะ มันก็ เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า มันไม่ได้ไกลหรอกทุกคน เนาะ ส่วนในตัวนี้เนี่ย เออ ก็ให้มันไปเอาเป็ดเนาะ ก็คือมันก็ไปเอาทุกๆ สิบชั่วโมงเนาะ ก็สิบชั่วโมงจะได้ทีนึง ไป เดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ย ไปขายของนะครับทุกคน ไปขายสินค้าของเรา เออ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บมาขายได้นะ เออ ก็ ราคาสูงอยู่นะตัวนี้บอกเลย แล้วก็ตัวนี้ด้วยเนาะ ถ้าใครเงินไม่ถึงหรือเงินน้อยเงี้ย คือการทำฟาร์มเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทุกคนบอกเลย เพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงบอกเลยนะครับว่า แล้วเราแรกๆเนี่ยเรามีแปลงน้อยนะครับทุกคนบอกเลย แปลงเนี่ยน่าจะมีแค่แปลงเดียวนะ ก็คือแปลงเล็กๆแปลงเดียวเนาะ แล้วก็เราก็เราเล็ก อันนี้คือผมเล่นนานแล้วไง อย่างที่บอกนะ ผมเล่นนานแล้วก็ ผมอัปเกรดไปเรื่อยๆไงทุกคน นี่เป็นการขายของตรงนี้นะ อ่า ก็คือ ร้านนี้เลยนะ มันจะมี อ่า ตรงนู้นก็มีนะ แล้วก็ตรงนู้นน่ะก็มีเนาะ เออ เดี๋ยวเราทักทายเพื่อนก่อนเนาะ เพื่อนทักทายเราอ่ะ เราก็ควรทักทายเพื่อน Hello my friend โอเค แล้วก็ตรงนู้นก็มีอยู่นะ มันไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงนี้นะ ก็คือเดินเข้ามาแหละ มันก็จะเจอเนาะ เราก็จะขายของตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนนมเนี่ย ผมยังไม่ขายหรอก เพราะว่าผมเอาไปทำเป็นชีสดีกว่า นมเนี่ยมันได้ขวดหนึ่งร้อยสี่สิบนะทุกคน อ่า ร้อยสี่สิบ ส่วนถ้าเราเอานมตัวนี้เนี่ย ทำเป็นไอ้เจ้านี่นะ ชิ้นหนึ่งตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้วัตถุดิบเยอะหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าการทำไอ้ตัวนี้เนี่ย นมตัวนี้มันต้องได้สี่นะ ถึงจะทำตัวนี้ได้อันนึงนะครับ ทุกคนก็ลองไปคูณดูก็แล้วกันว่า เอ่อ มันคูณแล้วมันเพิ่มหรือเปล่าเนาะ หรือเราจะขายดิบๆอย่างนี้ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องก็ต้องมาขายอย่างนี้ก่อนนะทุกคน แต่นี่คือผมมีเครื่องแล้วไง ผมก็เลย เอาที่ผมแบบได้เงินเยอะอะผมลองคูณดูแล้วแหละ คือมัน เนาะเครื่องไหนมันก็ช่างแหละนะ มันก็คือว่ามัน เอาสินค้าแล้วไปแปรรูปนะมันก็จะได้เงินมา ค่อนข้างที่จะสูงกว่า วัตถุดิบหลักอยู่แล้วนะ ก็จะสูงกว่าอยู่แล้วนะครับในการแปรรูปเสร็จแล้วนะ อันนี้ขายไปสามนะครับทุกคน ขายไปสามเนี่ย สองพัน กว่าเลยนะแล้วก็แยมนะครับทุกคนแยมเนี่ย แยมนี่คือผมแนะนำเลยนะว่า ผมลองคูณแล้วอะ หนึ่งขวดเนี่ยเราได้ตั้งเจ็ดร้อยสิบเหรียญเลยนะอ่ากำไรนะกำไรบอกเลยกำไร โดยการอ่าลองไปคำนวณเลยนะว่าในการปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยมันแค่สามสิบห้านะสามสิบห้าคูณสี่เนี่ย อ่าถ้าผมคูณไม่ผิดเนี่ยมันจะได้อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะเออหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ แต่ว่าเวลาเราขายต่อขวดเนี่ยเราได้ตั้ง แปดร้อยห้าสิบเหรียญเลยเนาะก็คือ บวกลบแล้วนะก็คือได้กำไรอยู่หน่อๆเลย เจ็ดร้อย สิบเหรียญเลยนะทุกคนอ่า นี่แหละคือสาเหตุที่ผมปลูกสตรอเบอรี่แล้วมาทำแยมนะครับทุกคน ถ้าใครอ่าอยากอ่าเขาเรียกอะไรนะ อยากพัฒนา ฟาร์มของเราแบบเอ่อฟูๆอย่างเงี้ยบอกเลยซื้อสตรอเบอรี่นะมาขายเนาะแล้วก็ทำเครื่องแยมซะสี่สิบหกเลยสี่สิบหกเนี่ย ได้ตั้ง สามหมื่นเก้าพัน เนาะเออ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับอืม แต่ว่าเห็ดเนี่ยมันเอาไว้ทำพวกพายไง ผมยังไม่ทำหรอกเร็วๆนี้บอกเลยว่ามันยากมันต้องทำวัตถุดิบนู่นนู่นนี่เยอะแยะนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเลย เราจะได้อยู่หนึ่งอันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญเนาะก็คือมีอยู่ห้าอัน ก็ได้มาหกร้อยคือเดินเดินเก็บก็ได้อะทุกคนแล้วก็พริกเนี่ยสองร้อยนะบอกเลยนี่แหละคือ ในนี้เนี่ยบางทีเราไม่อยากมีฟาร์มก็ได้เดินเก็บเลย แต่ว่าเราก็ต้องทำแหละเพราะว่าอัปเกรดเครื่องมันต้องมีอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือป๊อปคอร์นนะสามสิบเจ็ดอัน สามสิบเจ็ดอันเนี่ยได้อยู่หมื่นกว่านะครับแล้วก็เกือบม้านะครับเกือบม้าได้สามอันก็ขายไป อันนี้คือส้มเนาะเออส้มสิบผล สิบผลก็หมื่นห้าเนาะนี่คือน้ำผึ้งน้ำผึ้งได้ แปดร้อยห้าสิบเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าแพงอยู่ นะขายไป แล้วก็อันนี้คือ ขนแหละอันนี้คือขนน่ะทุกคนมันคล้ายๆเหมือน เป็นขนแกะเออมันได้จากการเลี้ยงแกะนะ บอกเลย ได้ห้าอันก็ขายไป แล้วก็อะไรอีกอืมนี่ไข่ไก่ ไข่ไก่ห้าแพ็คนะครับหกร้อยยี่สิบห้าเหรียญ เป็ดไม่ขายนี่ เชอรี่เนาะเชอรี่เรามีเก้าเราขายไปเลย แล้วก็ตัวนี้ได้จากการ ให้อาหารกระต่ายใช่ไหมเออมันก็จะได้เป็นกล่องหัวใจ ก็ไม่เป็นไรขายไปเนาะ อันนี้คือได้จากค้างคาวนะครับ ดูสิค้างคาวผมมีอีกตัวหนึ่งผมยังไม่สามารถใส่ในฟาร์มได้เลย ผมเสียดายมากเลยว่าฟาร์มเนี่ยมันได้แค่สามสิบตัวเนาะ คือผมอัพเต็มแล้วนะ บอกเลยว่าผมอัพเต็มแล้ว มันก็ได้แค่นั้นนะ เออ นี่นี่นี่ให้ดูไข่ทองคำนะ ไข่ทองคำเนี่ยสองร้อยห้าสิบเลยนะ โดยไม่ต้องแปรรูปนะครับทุกคน ถ้าเกิดมีร้อยฟองเนี่ย เราได้เท่าไหร่รู้ป่ะ สองหมื่นห้า เออ อันนี้คือเราได้แค่หกฟองไง เราไม่ค่อยเลี้ยงไง เนี่ยเราไม่ค่อยเลี้ยงเราก็ได้แค่พันห้า มันก็ได้อยู่ แล้วก็อะไรอีก อืม เออ นี่ ขนเป็ดสองอัน เออ สองอัน สองอัน โอเค ห้าร้อย อ่ะ แล้วสองร้อยห้าสิบนะครับ อืม อืม แล้วก็อะไรอีก ไม่มีละ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับฟาร์ม ในการกลับฟาร์มเนี่ย ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดไปเยี่ยมบ้านหรืออะไรเงี้ย ก็วาร์ปกลับเลย ก็คือกดตรงยุ้งฉางนี่แหละ มันก็จะกลับไปฟาร์มของเรานะครับทุกคน แล้วก็ อืม ที่ผมบอกว่า ผมอัพตันเนี่ย ไม่แน่ใจว่าผมมีคลิปได้ทำไว้หรือเปล่า เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูดีกว่าว่า มันอัพตันจริงหรือเปล่า หรือว่าโม้ หรือว่ามันอาจจะอัพตันได้อีกอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดู ก็คือเราจะเพิ่มหมูนะ เนี่ย คือตันจริงๆ สามสิบทับสามสิบเนี่ย แล้วมันอัพได้ไหม อ่า บาง บางคนก็สงสัยว่า มันจะอัพได้หรือเปล่า บอกได้เลยนะ มันตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ คืออนาคตผมไม่รู้ มันต้องดูว่า อ่า เกมนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตหรือเปล่าอ่ะ บอกเลย เนี่ย จริงๆพื้นที่เนี่ยมันมีแหละ แต่ว่าจะบอกไงดีอะ ณ ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ให้อัปเดต มันควรให้อัปเดตไปถึงข้างในนะ ก็คือเปิดฟาร์มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราให้ทุกคนมาดูดีกว่าว่า มันอัพตันจริงแล้วเหรอ มันยังอัพได้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ นี่บอกเลย เนี่ย ตันมาแล้ว บอกเลยเนี่ย ถูกหมดแล้ว ก็คือมันไม่สามารถ อันนี้ก็คือในเขาได้ไง เรา เราเลี้ยงสัตว์อะนะ แล้วก็อันนี้คือที่ว่าเราเนี่ยเปิดเครื่องเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้แหละบอกเลย จะเป็นช่องนี้ ก็คือเป็นการปลดล็อก เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ เครื่องอัปเกรดของเราแหละ ไอ้พวกที่ทำป๊อปคอร์นอะไรเงี้ย ชีสพวกเนี้ยจะเป็นตัวนี้ แล้วก็นี่คือการขยายฟาร์มก็คือขยายพื้นที่แปลงของเรานะ นั่นแหละ ตอนนี้คือผมตันหมดแล้วไง เนี่ย ดูดิ ตอนนี้ก็คือเราใช้ชีวิตอิสระได้เลย ก็คือเราอยากซื้ออะไร เราอยากนู่นอยากนี่อยากตั้งอีเวนต์ เออ อีเวนต์นี่ก็คือเราก็มีคลิปสอนไปแล้วนะ อื ไข่ผมพอป่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูเราก่อนนะว่ามีไข่พอหรือเปล่า ไข่ไม่มีละอืมหมดไข่ได้ทำนี่หมดแล้วนี่หว่า ไม่เหลือละเพราะว่า ในการทำอีเวนต์เนี่ยบอกเลยนะว่ามันต้องใช้ อย่างเนี้ยเรามีต้องมีไก่สิบตัวคือว่างๆนะคือไก่ที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ในเรานะก็คือสิบตัวเนาะ นั่นแหละ ถึงจะทำได้ แล้วก็ตัวนี้ป๊อปคอร์นก็อืมข้าวโพดก็เพิ่งขายไปเมื่อกี้ ทำป๊อปคอร์นขายนะ แล้วก็ไข่เนี่ยอืมไปทำไข่ละ แพ็คไข่ขายไปแล้วนะโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ